สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้จะมาสอนวิธีการใช้งาน combo box นะครับ โดย combo box Control นั้น จะเป็น Control ชนิดตัวเลือกนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกรายการได้นะครับ โดยเป็น drop down แบบนี้นะครับ แต่เราสามารถเลือกได้เพียงรายการเดียวเท่านั้นนะครับ แบบนี้ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างโดยการใช้ string collection แล้วก็เพิ่ม item โดยการเขียนโค้ดนะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ แบบนี้เป็นตามหน้าตาแบบนี้นะครับ remove นะครับ add new ครับ clear นะครับ การ reset นะครับ หรือว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับที่เป็น my day โอเคนะครับ เราจะเรียนรู้การใช้งาน combo box โดยการสร้างฟอร์มแบบนี้นะครับ โอเคครับ ให้เราสร้าง Windows Form Application ขึ้นมานะครับ แล้วก็ออกแบบฟอร์มตามนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็นะครับ ปรับ form size ตามความต้องการนะครับ จากนั้นเปลี่ยนชื่อฟอร์มนิดนึงนะครับ ผ่าน property text นะครับ เปลี่ยน start position เป็น center นะครับ เปลี่ยนพื้นหลังนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เลือกได้ตามความต้องการเลยครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับให้เราเพิ่ม combo box เข้ามาเลยนะครับ combo box พิมพ์ com ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมจะทำการปรับฟอนต์ของฟอร์มนิดนึงนะครับ ฟอร์มประมาณสัก 12 นะครับประมาณนี้ ตั้งชื่อ combo box ของเรานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า combo box day 1 นะครับ โอเค จากนั้นผมจะเพิ่มรายการนะครับ เข้าไปที่ combo box ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นรายการว่างเปล่าเห็นไหมครับ เราจะทำผ่าน property item นะครับ คลิกที่ตัว combo box นะครับ จากนั้นไปที่ property item นะครับ ตรงนี้จะมี string collection เป็นจุด 3 จุด คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับผมจะใช้ Excel ช่วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมได้พิมพ์ไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆนะครับ พิมพ์คำว่า Sunday ไปก่อนนะครับ จากนั้นก็คลิกตรงมุมแล้วก็ลากมาเลยครับ แบบนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์เองทั้งหมดนะครับ Copy เลยครับ จากนั้นมาวางที่ String Collection Editor ของเรานะครับ แบบนี้ คลิกโอเคเข้าไปนะครับ จากนั้นลองทดสอบ Run Start ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้มีรายการขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำการปรับแต่ง combo box อีกนิดนึงนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ Title Bar ตรงนี้ ตรงฟอร์มนะครับ จากนั้นผมจะทำการให้เลือกนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ วิธีการก็ง่าย ๆนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น last index นะครับ โดยผมจะดึงค่ามาจากนะครับ item.count ตัวนี้นะครับ เป็นการนับจำนวนรายการทั้งหมดใน combo box นะครับ -1 ที่จำเป็นต้องลบ1เพราะว่า index มันเริ่มจาก0นะครับ ถ้าเราไม่ลบ1นี่มันจะเกินนะครับ จากนั้นก็ combo box day 1 selected index นะครับ เท่ากับ last index ที่เราประกาศตัวแปรเมื่อสักครู่นะครับ ปรับแต่ง combo box อีกนิดนึงนะครับ เป็น drop down style ก็เป็น combo box dot drop down style เท่ากับนะครับ dot drop down list มันมีอยู่ 2 ตัวที่สำคัญนะครับ ตัวบนนี้สามารถแก้ไขรายการได้นะครับ drop down แต่ตัว drop down list เนี่ยแก้ไขรายการไม่ได้นะครับ เลือกได้อย่างเดียว โดยผมจะยกตัวอย่างอันดับนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ จากนั้นผมจะปรับขนาดความสูงของ drop down นะครับ combo box day 1 dot drop down height นะครับ ตัวนี้กำหนดความสูงได้ตามต้องการนะครับ เป็นพิกเซล จากนั้นลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาเลือกรายการสุดท้ายให้เราทันทีนะครับ Saturday นะครับ ตรงนี้เราไม่สามารถพิมพ์ข้อความอะไรเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ เกิดจากการเขียนโค้ดตรงนี้นะครับ และความสูงก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้เลือก index 1นะครับ ก็ตรงนี้ก็ปรับให้เป็น0นะครับ แบบนี้ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ index 1เท่ากับ Sunday ตรงนี้นะครับ ตัวเลือกแรก โอเค นี่ผมจะ undo นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกนะครับ การใช้งาน combo box แบบง่ายๆนะครับ ต่อไปผมจะแนะนำวิธีการเพิ่มรายการโดยการเขียนโค้ดนะครับ ให้เราเพิ่ม combo box เข้ามา 1 อันนะครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถ Copy มาก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้า Copy มานี้ต้องไปลบ collection ออก ดังนั้นผมขอสร้างใหม่เลยนะครับ ง่ายกว่า เปลี่ยนชื่อนะครับ day 2 นะครับ จากนั้นก็เข้าไปเขียนโค้ดได้เลยนะครับ ตรง form load ตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะใช้ keyword with นะครับในการอ้างถึง control combo box ของผมนะครับ เราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ชื่อของชื่อ control นะครับซ้ำๆแบบนี้ combo box day 1 day 1 day 1นะครับมันค่อนข้างเยอะนะฮะ ดังนั้นเราใช้ with keyword มาช่วยได้เลยนะครับแบบนี้ เราสามารถที่จะพิมพ์คำว่าจุดนะครับ ตามด้วยคำสั่งของเรานะครับ drop down style แบบนี้ครับเท่ากับ combo box style dot drop down นะครับ ตรงนี้ผมต้องการให้แก้ไขรายการได้นะครับ ตัวที่ 2 จากนั้นเราจะเพิ่มรายการเข้าไปนะครับ ตัวแรกนั้นเราจะทำผ่าน ตัวนี้ครับ string collection editor นะครับ ผมจะ copy มานะครับ แต่ตรงตัวที่2เนี่ยเราจะทำผ่านการเขียนโค้ดนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ พิมพ์คำว่านะครับ dot item นะครับ dot add จากนั้นก็ใส่ double quote เข้าไปแบบนี้นะครับ dot item นะครับ dot add ทำไปจนครบนะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นผมจะให้นะครับ เขาเลือกรายการสุดท้ายเหมือนกันนะครับ dot selected index นะครับ เท่ากับนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นลองทดสอบรันดูนะครับ start ไปเลยนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ เราก็จะได้รายการมาเหมือนกันนะครับ แต่ตรงที่2เนี่ยตัวที่2สามารถที่จะพิมพ์รายการเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ โอเค ทีนี้เรามาดูหน้าตาของเรานะครับ จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มีตัว item แล้วก็ selected index นะครับ แล้วก็ selected item ตรงโชว์ตรงนี้นะครับ เราจะทำผ่านนะครับ event ของ combo box นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ให้ดับเบิลคลิกนะครับ ไปที่ตัว combo box นะครับ เขาจะสร้าง default event มาให้นะครับ เป็น selected index changed นะครับ ตัวนี้ ให้เราเพิ่มนะครับ control label นะครับ เข้ามานะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวแบบนี้ครับ ตั้งชื่อตามสะดวกนะครับ ตรงนี้ผมตั้งชื่อ item นั้นเปลี่ยน text นิดนึงนะครับ Copy มาเลยครับ ตัวที่2นี่จะเป็น selected index นะครับ ตัวนี้เป็น selected item นะครับ จากนั้นก็ไปเขียนโค้ดกันต่อนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราทำการตรวจสอบ combo box ก่อนว่ามีรายการอยู่หรือเปล่านะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ if อีกแล้วนะครับ ตรงนี้ combo box day 2นะครับ dot selected index นะครับ ไม่เท่ากับ -1 นะครับ -1 คือไม่มีรายการใน combo box นะครับ then enter เข้าไปนะครับ ตรงนี้หมายความว่านะครับถ้ามีรายการอยู่ใน combo box ให้ทำอะไรนะครับ ก็ให้ทำการเปลี่ยนนะครับ ค่าตามที่ระบุนะครับ เป็น item เป็น selected index แล้วก็ selected item วิธีการก็ง่ายๆนะครับ label item text นะครับ เท่ากับ item นะครับวรรคนิดนึงนะครับ and ตามด้วย combo box นะครับ dot item dot count dot to string ด้วยนะครับ คือเป็นจำนวนทั้งหมดนะครับ ต่อไปก็เป็น index ที่เลือกณปัจจุบันนะครับ selected index dot text นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ label selected item นะครับ text selected item นะครับ ตัวที่2นะครับ to string นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่ไม่มีรายการอยู่นะครับ ก็ else ฉะนั้นก็ copy ตรงนี้มานะครับ ลบตรงนี้ออกนะครับ ใส่0ไปนะครับ ตรงนี้ก็ให้เป็น string ค่าว่างนะครับ แบบนี้นะครับ ลองทดสอบดูก่อนนะครับ start เห็นไหมครับตรงนี้ item 7 หมายความว่ามีจำนวนอยู่ทั้งหมด 7 item 7 รายการนะครับ selected index คือ index ปัจจุบันที่เราเลือกนะครับ ถ้าเลือก Sunday จะเป็น 0 เห็นไหมครับ แล้วก็ select item ตัวนี้จะเป็นรายการที่เราเลือกนะครับ ลองเล่นดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้ผมจะทำการนะครับ สร้าง sub procedure ขึ้นมาสำหรับคำสั่งตรงนี้นะครับ โอ้ยจะตั้งชื่อ sub ว่านะครับ เป็น label เขาแล้วกันนะครับ label จากนั้นก็ move code ตรงนี้มานะครับ ย้ายมาเลยครับ จากนั้นก็ให้พิมพ์คำสั่งนี้ไปตรงนี้นะครับ ครับแบบนี้นะครับ ทดสอบดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทุกอย่าง work นะครับ เหตุผลเพราะว่าโค้ดตรงนี้เราจะเรียกซ้ำหลาย ๆ ครั้งนะครับ ในตัวอย่างต่อ ๆ ไปเราก็จะได้ใช้อีก ดังนั้น จึงนำมาสร้างเป็น procedure เป็น subroutine เลยนะครับ ตรงนี้ จะมีปุ่ม add ตรงนี้นะครับ ให้เราเพิ่มปุ่มเข้ามาแล้วครับ 2 ปุ่มนะครับ add กับ clear นะครับ เป็น button นะครับ ตั้งชื่อปุ่มว่า button add นะครับ แล้วก็เปลี่ยน property text ด้วยนะครับ copy มาเลยครับ ตัวที่ 2 จะเป็น clear นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยน property text ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ โดยตรง add ตรงนี้นะครับ เราจะเพิ่มรายการจาก combo box นะครับ เนื่องจากว่า combo box ตัวนี้นะครับ เราอนุญาตให้พิมพ์ได้ใช่ไหมครับ หลังจากพิมพ์เสร็จแบบนี้นะครับ เมื่อคลิกปุ่ม add นะครับ ให้ text ตรงนี้ไปปรากฏอยู่ในรายการด้วยแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ ผมจะทำการย้ายนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ ดับเบิลคลิกที่ปุ่ม add นะครับ จากนั้นให้ทำการตรวจสอบดูว่า combo box นั้นเป็นค่าว่างหรือเปล่านะครับ If นะครับ not string dot is null or empty combo box a2 dot text นะครับ then นะครับ เพิ่มวงเล็บไป1ตัวนะครับ จากนั้นก็ให้นำค่าจาก combo box ที่เราพิมพ์เข้าไปมาใส่ในตัวแปรนะครับ my text แบบนี้นะครับ combo box a2 dot item dot add my text แบบนี้ครับง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนตรงนี้ จากนั้นนะครับผมจะสั่งให้ combo box ทำการเปิด drop down ลงมานะครับ แบบนี้ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ combo box 2 dot selected index นะครับ 0 ก่อนนะครับ ให้ refresh ที่1นะครับ dim นะครับ last index เจอนะครับ Width นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการสั่งให้ combo box นั้นเปิด drop down ลงมานะครับ เท่ากับ true จากนั้นก็ให้ย้ายไปที่รายการตัวสุดท้ายนะครับ จากนั้นก็ให้โฟกัสด้วยนะครับ เพื่อให้เมาส์ไปกระพริบตรง combo box ของเรานะครับ แบบนี้ จากนั้นลองทดสอบดูก่อนนะครับ พิมพ์นะครับ แล้วก็ add เห็นไหมครับ รายการมันจะ drop ลงมาเปิดลงมาแบบนี้นะครับ my นะครับ กด add ดูนะครับ add เห็นไหมครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้ โดยโค้ดในส่วนนี้นะครับ จะมีการเรียกใช้หลายรอบนะครับ ดังนั้นผมจะทำการย้ายมาเป็น subroutine นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่านะครับ routine job นะครับ จากนั้นก็ก๊อปโค้ดมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นคำสั่ง routine job นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ให้ทำการตรวจสอบด้วยนะครับว่า combo box นั้นมีรายการหรือเปล่านะครับ if ป้องกันการ error นะครับ นะครับ ถ้านับจำนวนแล้วไม่เท่ากับ0นะครับ แสดงว่ารายการใน combo box นั้นมีนะครับ คือเราจำเป็นจะต้องทำการดักจับ error นะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ตรงไหนที่ป้องกันได้เราก็จะต้องทำนะครับ ทำไมอย่างนั้นแล้วจะเกิด runtime error นะครับ จากนั้นทดสอบดูนะครับ ลองพิมพ์นะครับ 1 แบบนี้ add เห็นไหมครับ mytext 2 add นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ mytext 3 add แบบนี้นะครับ โอเค โค้ดของเราทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ครับก็ในเลคเชอร์นี้เราก็ได้เรียนรู้พื้นฐานการใช้งาน combo box นะครับ การเพิ่ม item ผ่านนะครับ string collection editor นะครับ แล้วก็การเพิ่มรายการโดยการเขียนโค้ดแบบนี้นะครับ จากนั้นก็เรียนรู้คำสั่งต่างๆนะครับ ที่ได้อธิบายมาแล้วนะครับ ก็ในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันเลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณครับ